สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวรัตนพร สาลีผล หมู่เรียน 66/64 วันนี้จะมาพูดในหัวข้อเรื่อง noun หรือว่าคำนามค่ะ คำนามคือคำที่ใช้เรียก คน สัตว์ สิ่งของ หรือสถานที่ รวมถึงสิ่งที่เป็นนามประธรรม เช่น อาหาร โต๊ะ เก้าอี้ ความซื่อสัตย์ ความเอาใจใส่ เป็นต้น และเพื่อให้เข้าใจบทเรียนนี้ง่ายขึ้น เราจะแบ่งคำนามออกเป็น 2 แบบค่ะ โดยแบ่งตาม type หรือประเภท และ function หรือหน้าที่ Type of noun หรือประเภทของคำนาม คำนามสามารถแบ่งได้หลายประเภทขึ้นอยู่กับลักษณะ หรือหมวดหมู่ที่เราต้องการศึกษา ในคลิปนี้นะคะ เราจะยกตัวอย่างแบ่งคำนามออกเป็น 3 หมวดหมู่ด้วยกัน โดยแบ่งตามลักษณะของคำนามที่แตกต่างกันดังนี้ค่ะ 1. Common noun and proper noun 2. Countable noun and uncountable noun 3. Singular noun and plural noun เรามาดูความหมายของหมวดหมู่คำนามกันค่ะ อย่างแรกคือ common noun หรือคำนามทั่วไป คือคำที่ใช้เรียกคน สัตว์ สิ่งของ หรือสถานที่แบบไม่เฉพาะเจาะจงค่ะ อย่างเช่น man ผู้ชาย city เมือง college วิทยาลัย Proper noun หรือคำนามชี้เฉพาะ คือคำนามที่เป็นชื่อเฉพาะของคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ มักขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่เสมอ เช่น Prince Harry เจ้าชายแฮร์รี่ Oxford เมืองออกฟอร์ด Christ Church College Countable noun หรือคำนามนับได้ คือคำนามที่สามารถนับได้ว่ามีจำนวนเท่าไหร่ เช่น A lion สิงโตหนึ่งตัว Two books หนังสือสองเล่ม Five students นักเรียนห้าคน Uncountable noun หรือคำนามนับไม่ได้ คือคำนามที่ไม่สามารถนับจำนวนได้เนื่องจากเป็นนามธรรม ของเหลว หรือมีจำนวนเยอะมากจนไม่สามารถนับได้ เช่น water น้ำ hair เส้นผม sugar น้ำตาล หากต้องการให้คำนามนั้นนับได้ ให้ใส่ภาชนะบรรจุ หรือใส่ลักษณะนามลงไป เช่น A glass of water น้ำหนึ่งแก้ว A bag of sugar น้ำตาลหนึ่งถุง Singular noun หรือคำนามเอกพจน์ คือคำนามที่มีเพียงจำนวนเดียว เช่น A chair เก้าอี้หนึ่งตัว A woman ผู้หญิงหนึ่งคน An elephant ช้างหนึ่งตัว Plural noun หรือคำนามพหูพจน์ คือคำนามที่มีตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไป ต้องเติม s หรือ es ต่อท้ายคำนามนั้น หรือเปลี่ยนรูปจากเดิมไปเลย เช่น Three oranges ส้มสามผล Four women ผู้หญิงสี่คน Two pens ปากกาสองด้าม วิธีเปลี่ยนคำนามเอกพจน์เป็นพหูพจน์ 1. เติม s คำนามทั่วไป เช่น chair เปลี่ยนเป็น chairs คำนามที่ลงท้ายด้วย o และหน้า o เป็นสระ a e i o u เช่น radio เปลี่ยนเป็น radios bamboo เปลี่ยนเป็น bamboos 2. เติม es คำนามที่ลงท้ายด้วย s sh hh ch x c cc เช่น bus เปลี่ยนเป็น buses watch เปลี่ยนเป็น watches คำนามที่ลงท้ายด้วย o และหน้า o เป็นพยัญชนะ เช่น mango เปลี่ยนเป็น mangoes potato เปลี่ยนเป็น potatoes 3. เติม ies คำนามที่ลงท้ายด้วย y และหน้า y เป็นพยัญชนะ ให้ตัด y ทิ้งแล้วเติม ies เช่น lady เปลี่ยนเป็น ladies candy เปลี่ยนเป็น candies 4. เติม ves คำนามที่ลงท้ายด้วย f หรือ fe ให้ตัด f หรือ fe ทิ้งแล้วเติม ves เช่น leaf เปลี่ยนเป็น leaf knife เปลี่ยนเป็น knife 5. เอกพจน์และพหูพจน์รูปเดียวกัน เช่น deer series aircraft 6. เอกพจน์เปลี่ยนรูปไปเลย เช่น man เปลี่ยนเป็น men tooth เปลี่ยนเป็น teeth ox เปลี่ยนเป็น oxen child เปลี่ยนเป็น children 7. ต้องใช้รูปพหูพจน์เสมอ เช่น jeans กางเกงยีน pants กางเกงขายาว scissors กรรไกร glass แว่นตา มาต่อกันในหัวข้อที่ 2 นะคะ ก็คือ Function of noun หรือหน้าที่ของคำนาม คำนามมีหน้าที่หลายอย่าง โดยหลักๆ แล้วมี 6 ข้อดังนี้ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรามาดูตัวย่อที่เราควรรู้กันก่อน S ย่อมาจาก subject แปลว่าประธาน V ย่อมาจาก verb แปลว่ากริยา O ย่อมาจาก object แปลว่ากรรม ADV ย่อมาจาก adverb แปลว่ากริยาวิเศษ DO ย่อมาจาก direct object แปลว่ากรรมตรง IO ย่อมาจาก indirect object แปลว่ากรรมรอง PREPO ย่อมาจาก preposition แปลว่าคำบุพบท OP ย่อมาจาก object of preposition แปลว่ากรรมของบุพบท SC ย่อมาจาก subject complement ส่วนเติมเต็มของประธาน OC ย่อมาจาก object complement ส่วนเติมเต็มกรรมค่ะ ข้อแรกค่ะ เป็นประธานของประโยคหรือว่า subject แสดงว่าคำนามจะต้องอยู่ก่อนคำกริยา เช่น James visited Big Ben last year เจมไปเที่ยว Big Ben เมื่อปีที่แล้ว ข้อนี้ประธานของประโยคก็คือเจมค่ะ ซึ่งอยู่ก่อนหน้าคำกริยาคือคำว่า visited 2. เป็นกรรมตรงของประโยค direct object แสดงว่าคำนามจะต้องอยู่หลังคำกริยาที่ต้องการกรรม เช่น Harry is eating a birthday cake Harry กำลังกินเค้กวันเกิด ซึ่งข้อนี้นะคะ direct object ก็คือ a birthday cake ซึ่งอยู่หลังคำกริยาคือคำว่า eating 3. เป็นกรรมรองของประโยค indirect object กรรมรองสามารถอยู่ในประโยคได้ 2 ตำแหน่งคือ 1. อยู่หลังคำกริยา และอยู่หน้ากรรมตรง เช่น Hermione bought Ron a new quill pen. Hermione ซื้อปากกาขนนกด้ามใหม่ให้รอน ข้อนี้ indirect object คือคำว่า Ron ค่ะ อยู่หลังกริยาก็คือคำว่า bought และอยู่หน้ากรรมตรงคือคำว่า a new quill pen 2. อยู่หลังกรรมตรงแต่ต้องมี preposition to หรือ for ข้างหน้ากรรมรองด้วย เช่น Hermione bought a new quill pen for Ron. Hermione ซื้อปากกาขนนกด้ามใหม่ให้รอน ข้อนี้ indirect object คือคำว่า Ron ค่ะ อยู่หลัง preposition คือคำว่า for ข้อควรจำ 1. ในประโยคจะต้องมีกรรมตรงเสมอ จะมีกรรมรองอย่างเดียวไม่ได้ 2. กรรมตรงมักจะเป็นสิ่งของ ส่วนกรรมรองมักจะเป็นคน 3. วิธีช่วยจำตำแหน่งในประโยคแบบที่ 1 คือ คนก่อนของ รองก่อนตรง 4. เป็นกรรมของบุพบท object of preposition แสดงว่าคำนามจะต้องอยู่หลังคำบุพบท จะขาดคำนามไม่ได้ เช่น Ron went to the cave yesterday. Ron ไปที่ถ้ำเมื่อวานนี้ ข้อนี้กรรมของบุพบทคือคำว่า the cave ซึ่งอยู่หลังคำบุพบทคือคำว่า to 5. ส่วนเติมเต็มประธาน subject complement แสดงว่าคำนามจะต้องอยู่หลังคำกริยาทั่วไปหรือ linking verb เช่น We are wizards. พวกเขาเป็นพ่อมด สังเกตว่าจะขาดส่วนเติมเต็มประธานไม่ได้ เพราะจะทำให้ประโยคไม่สมบูรณ์ เช่น ถ้าตัดคำว่า wizard ออก เหลือแต่คำว่า they are เราจะไม่รู้เลยว่าผู้เขียนต้องการสื่อถึงอะไร 6. ส่วนเติมเต็มของกรรม object complement แสดงว่าคำนามจะต้องอยู่หลังกรรมเพื่อบอกว่ากรรมนั้นๆคืออะไร เช่น Harry named his owl Luna. Harry ตั้งชื่อให้นกฮูกของเขาว่าลูน่า สังเกตว่าส่วนเติมเต็มของกรรมจะอยู่หลังกรรมเสมอ ซึ่งกรรมในข้อนี้คือ his owl และเติมลูน่าเข้ามาเพื่อบอกว่ากรรมหรือนกฮูกนั้นมีชื่อว่าอะไร และสุดท้ายนะคะเป็น exercise 6 ข้อค่ะ ใน part แรกนะคะ ให้บอกว่ามันคือ common noun หรือ proper noun นะคะ เป็นคำนามทั่วไปหรือคำนามชี้เฉพาะ คำแรกค่ะ คำว่า museum แปลว่าพิพิธภัณฑ์ และ Oxford เป็นชื่อเมืองค่ะ part ที่ 2 ค่ะ ให้บอกว่ามันคือ uncountable noun หรือ countable noun นะคะ คำแรกค่ะ volunteer แปลว่าอาสาสมัคร คำที่ 2 sand แปลว่าทรายค่ะ part สุดท้ายค่ะ ให้บอกว่ามันคือ singular หรือ plural นะคะ เอกพจน์หรือพหูพจน์ คำแรกค่ะ eyeglasses แปลว่าแว่นตา คำที่ 2 glass แปลว่ากระจกค่ะ คำตอบใน part แรกค่ะ คำว่า museum เป็น common noun เพราะว่าเป็นคำนามทั่วไปใช้เรียกสถานที่แบบไม่เฉพาะเจาะจงค่ะ ส่วน Oxford นะคะเป็น proper noun เพราะว่าเป็นชื่อเมือง เป็นคำนามชี้เฉพาะ และสังเกตง่ายๆก็คือ มักจะขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่ค่ะ part ที่ 2 ค่ะ volunteer คือ countable noun เป็นนามที่นับได้ เพราะว่าอาสาสมัครคือคนค่ะ คนสามารถนับได้ว่ามีจำนวนเท่าไหร่ คำที่สองค่ะ sand ที่แปลว่าทราย sand เป็นคำนามที่นับไม่ได้หรือ uncountable noun ค่ะ เพราะว่าทรายมีจำนวนเยอะมากจนไม่สามารถนับได้ค่ะ part สุดท้ายค่ะ eye glasses นะคะ เป็น plural หรือว่าพหูพจน์ค่ะ ต้องเป็นพหูพจน์อยู่เสมอเลย เพราะว่า eye glasses หรือแว่นตาเนี่ยมีสองข้างค่ะ และสุดท้ายค่ะ glass เป็น singular noun หรือว่าเป็นคำนามเอกพจน์ค่ะ